เนาะ
จ้ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่บ่าว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าเลขลับ
อืม
เจ้านี้แม่นเหรอคะ
แม่นนะครับ เลขลับรังสิต
โอ้
พี่บ่าว
เจ้า
มาจากรังสิต
ติดตามมากี่งวดแล้ว
ผมตั้งแต่ผมเริ่มทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะครับผม
คร
อืม
แล้วก็ผมก็ซื้อตามมา
ับ
2-3 งวดผมก็ถูกนะครับ เคยลงเอาลงช่องอยู่นะครับผม แล้วก็
เอา
ผมหยุดไป 4-5 เดือน แล้วก็มาทำต่อนะครับผม เลยงวดนี้มาเอาลงให้งวดแรกนะครับงวดที่แล้วก็ผมก็โทรไปถามไปเค้นแล้วนะครับ
อืม
เขาก็ถูกอยู่นะครับ
อืม
แต่เราไม่ได้เอาลงช่องนะครับผม
งวดที่แล้วเราลงไอ้ผ้าสายป่า
ครับผม มัน
คนละอันใช่ไหมครับเดี๋ยว FC
คนละอัน
คนละอันครับผม
งงคนละอันเนาะ
คนละอัน
ครับเพราะถ้าลงเยอะเดี๋ยว FC จะสับสนนะครับเผื่อวัน งวดที่แล้วเลยเอาลงงวดนี้นะครับผม
อืม
เลขลับรังสิตมันก็จะมี บอกไม่ได้ว่าที่มานะครับผม
ครับ
กว่า
เขาถูกกี่งวดครับเพื่อความมั่นใจให้ FC ครับ
ของเขาใช่ไหมครับผมเขาถูกเกือบทุกงวดนะครับ
ใช่ใช่ของเขาเนี่ยครับ
3 ตัวมั่ง 2 ตัวมั่งนะครับผม เขาก็ตัดเล่นเอานะครับผม
อืม
ได้ยินว่ากว่าจะได้มาเถียงกันอยู่ยกหนึ่ง
แมนครับผม เพราะเขาจะไม่ให้เพราะว่า เขาก็รอติดตามพี่บ่าวอยู่ เพราะเขาไม่เห็นพี่บ่าวลงช่องนะครับผม
อ๋อเป็นเพื่อนพี่บ่าวเหรอครับโอ
เป็นเพื่อนผมนะครับผม เขาก็อยากเอาเผยแพร่เผื่อเป็นสะพานบุญให้เขานะครับผม
้ อืม
ทีนี้ก็พี่บ่าวบอกเอามาวันนี้จะลงช่องลงให้เยอะเลยนะครับผม ลงหลายๆช่องเลยนะครับผม
ครับ เป็นเลขลับรังสิต
เลขลับรังสิตนะครับผม
อ๋อเพื่อนพี่บ่าวอยู่รังสิต
ผม ครับผม
อ๋อครับคนละอันกับปู่วัดป่าเนาะ
คนละอันกันนะครับผม
แล้วปู่วัดป่างวดนี้จะปล่อยไหมครับผมหรือว่ายังไง
ปู่วัดป่างวดนี้นะครับผม
เอามาหลอกไหม
ครับ
ต้องรอหลังวันที่
พี่บ่าว
25 ไปแล้วนะครับผม
พี่บ่าวขอมาลอกหน่อย
อ๋อ
พี่บ่าวโทรไปถามปู่แล้วนะครับ รอหลังวันที่ 25 นะครับผมใครขอเบอร์โทรปู่นะครับ
ครับ
ปู่ไม่ให้นะครับผม
อ่าชัดเจนเนาะ
ครับผม ปู่ไม่ให้เบอร์โทรนะครับผมเพราะว่าปู่จะอยู่ยากนะครับผม
มันยากเนาะ
ครับ วันนี้ก็เป็นเลขเพื่อน
เพื่อนพี่บ่าว
เพื่อนสนิทเลยใช่ไหมครับ
ครับผมเลขลับรังสิต
อืม ครับ
ส่วนมากเข้าสามหรือเข้าสองคะ
เลขลับรังสิต
เข้า3ครับ 3 ตัวตรง
โอ
3 ตัวโต๊ด้เข้าอยู่นะครับผม
คืออยู่นี่กันว่าเข้าสาม
อืม เข้าสามตัวตรงสามตัวโต๊ด
และสองตัวนี่ตัดด้วยใช่ไหมคะ
2 ตัวนี้ตัดเอานะครับผม เขาจะมีสำหรับคนงบน้อย พี่บ่าวก็จะพูดเสมอนะครับ ในวงไว้ให้นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับผม คนงบเยอะก็ เอาหมดนะครับผม
ฟาดโลดแม่นบ่
เป็นสูตรเลยพี่บ่าวหรือว่าความฝันครับนี่
ว่า เขาเป็นเลขสูตรเขาครับผม แล้วก็
อืม
เป็นเลขสูตรเลขล็อกเหรอ เป็นยังไง
เป็นเลขสูตรแล้วเขาก็รอดูอีกทีนึงแล้วเขาถึงจะปล่อยออกมานะครับผม คือเขารอดูกันหลายๆอย่างนะครับผม
อืม
เขาบอกแค่ว่าให้บอกว่าเป็นเลขลับนะครับ เขาไม่อยากบอกที่มานะครับผม
โอ้แสดงว่ามีที่มาอยู่
มีที่มาอยู่นะครับผม
ครับ
แล้ววันนี้ก็หวยออกสัญจรด้วยนะครับผม
ที่จังหวัดไหนนะ
โคราช
โคราชนะครับผมวันนี้
โคราชใช่ไหม ยาโมออกสื่อด้วยนะพี่น้อง
ครับผม
ยาโมสิบ่ออกศึกบ่เนาะบัดนี้ไอ้บ่าว
หวยโคราชนี่ซื้อง่ายนะครับผม FC พี่บ่าวมีตัวรักอยู่แล้วนะครับผมที่เพื่อนพี่บ่าวส่งมาให้นะครับผม
มันมี
มีตัวรักอีกต่างหาก
อืม
ใช่
ออก
โอ
ครับผม
สัญจรนี้
ตรงใจพี่บ่าวเลยใช่ไหม
้
ใช่ครับผม
ชอบตัวไหนพี่บ่าว
ออกสัญจรนี้มีติดเบิ้ลไหมคะ
มี มันก็มีเป็นไปได้นะครับผม
เอาพี่บ่าวชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับสำหรับตัวที่ชอบพี่บ่าวเนี่ย
ตัวที่ชอบนะครับผม3ตัวก็249ครับผม
249
ครับผม
อืมค่ะ
โอ้เลขสวยเนาะ
เลขล่างก็5335ครับผม
โอ้ตรงกับเลขพี่บ่าวงวดที่
อืม
เลขลับ
แล้วเนาะ
ครับผม
อืม
พี่บ่าว
อ่า
พี่บ่าวอยู่รังสิตนานไหม
พี่บ่าว ทำงานอยู่รังสิตนะครับหลายปีนะครับผมเป็น10
โอ้
อืมค่ะ
ปีนะครับผม
ค่ะ คือเขาส่งให้ตลอด
คือส่งให้ตลอดนะครับรู้จักกันตอนอยู่รังสิตนะครับผม
ค่ะ
แต่ก็เข้าตลอดใช่ไหมครับพี่บ่าว
แต่เขาเข้าตลอดนะครับ2ตัวมั่ง3ตัวมั่งบางทีเข้ามา3งวดแล้วก็หลุดไปสักงวดงวดต่อไปก็เข้าอีกนะครับผม
ส่วนมากจะเข้าสามเหรอครับพี่บ่าว
ส่วนมากจะเข้า3นะครับผม
ตรงตรงหรือโต๊ดครับ
บางทีก็ตรงบางทีก็โต๊ดนะครับผม
โอ้เป็น อีกหนึ่งแนวทางเนาะที่น่าสนใจนะครับผม
ครับผม
แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกของทางช่องนะครับที่ถ่ายทำเนาะ
ใช่ ครับผมใช่
ก็
พี่บ่าวเมืองคอนนะครับ
เพิ่งรู้ประวัติเป็นครั้งแรกนะครับผมเอามาลุ้นกันว่า
มาลุ้นกันนะคะว่าเลขลับ
ตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับผมเอาพี่บ่าวโชว์หน่อยครับผม
ครับผม ครับผม
เลขลับรังสิต
ที่วงกลมนะครับผม นั่นสำหรับคนงบน้อยนะครับพี่บ่าวจะเน้นเสมอนะครับผม นี่
เลขลับรังสิตนะฮะ ส่วนมากจะเข้า3ตัวนะครับผม
ครับผม
โอ้553นี่ก็สวยเนาะ
ส่วนมากแล้วจะเป็นสามตัวนะใช่ไหมพี่บ่าว
ใช่ครับผม
อ่า อันนี้เลขลับรังสิตของพี่บ่าว ตั้งแต่พี่บ่าวหยุดไปเข้ามาแล้วกี่งวดคะ
นี่นะครับ ตั้งแต่ที่ว่าหยุดออกช่อง YouTube ก็เข้ามาตลอดนะครับผม แล้วก็
ยังไม่มีพลาดใช่ไหมพี่บ่าว
มีพลาดอยู่งวดหนึ่งนะครับผม
อ๋อค่ะ
ส่วนมากจะเข้า2ตัวอยู่นะครับผม
แสดงว่าปีหนึ่งนี่หลุดแค่ครั้งเดียวใช่ไหมพี่บ่าว
ปีหนึ่งหลุดครั้งเดียวนะครับผม
โอ้
ตั้งแต่พี่
อืม
น่า
บ่าวก็
ค่ะ
สนค่ะน่าสน
หยุดทำช่อง YouTube ไป4เดือนนะครับผมประมาณ 4เดือนตอนนี้
อืม
พี่บ่าวชอบตัวไหนนะครับ
กลับมาทำ พี่บ่าวชอบ249นะครับผม
249พี่บ่าววงกลมไม่
สอง
กับ
ให้นะ
สี่เก้า
ที่พี่บ่าววงกลมนะครับคือตัวชอบพี่บ่าวนะครับผม
เบิ้ลเบิ้ลนะครับ
หวยสัญจรระวังเบิ้ลนะครับผม
553
โอ้มักมาเบิ่นเนาะส่วน
หันมาทางนี้หน่อย
ครับผม
มากเนาะ
มาทางนี้
เดี๋ยว
สวยมากเลย
น้อย
คอยเอียงเอียง
ถ้ามีโค้งสุดท้ายพี่บ่าวเขาถ้าเขา
เออ
ทักโทรมาหาพี่บ่าวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะ ตามให้อีกทีนะครับเพราะเขาว่ารอนะครับผม
อืม
ติดตามพี่บ่าวนะครับ
ครับเอาลงก่อนก็ได้ครับพี่บ่าวครับ
ครับผม ครับผม
โอ้แสดงว่าเป็นเพื่อนสนิทของพี่บ่าวนะครับผม
ครับผมเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรออยู่เพราะว่า มันมีตัวอยู่ตัวนึงนะครับผมก็บอกว่า มันอาจจะตรงเดี๋ยวเขารอเขาจะเฉลยอีกทีนะครับผมเดี๋ยวพี่บ่าวลงให้โค้งสุดท้ายอีกทีนะครับผม
แต่อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
อยู่ในนี้ครับผม
รอลุ้นค่ะ
ตัวเน้นว่าซั่นเถาะ
ครับผมเขาเน้นเขานะครับผม
รอตัวเน้นๆค่ะ
อืม
จากพี่บ่าวได้ค่ะในโค้ง
จังซื้อง่ายเนาะคันได้ตัว
ครับผม
สุดท้ายค่ะ
เน้นเนาะ
ใช่
อืม
หาผู้บ่มีเงินก็สิอาจเพิ่นก็ชอบเลือกตัวเน้นจั่งซี้นะ
ครับผม แมน ก็พี่บ่าวจะย้ำนะครับ FC นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับผม
สำหรับงบน้อย
ของพี่บ่าวนี่พี่บ่าวก็เผยแพร่เพื่อให้ FC ถูกนะครับเผื่อเป็นสะพานบุญให้เขานะครับผมกับที่เขาให้มา
ค่ะเป็นแนวทางเนาะ
อืม
เขาให้มาบอก
ครับผม
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ต่อ
ใช่ครับผม
ค่ะ สำหรับ
พี่บ่าวไม่ได้เอาลงอยู่4 เดือนนะครับโดนเขาศูนย์นะครับเมื่อคืนยังเถียงกันนะครับผมเพื่อจะเอาเลขชุดนี้มาลงนะครับผม
ครับ โดนเขาศูนย์
ศูนย์นี่แปลว่าโมโหใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาจะไม่ให้ใช่ไหม
เขาจะไม่ให้นะครับผมเพราะพี่บ่าวไม่เอาของเขาลงเขารอเขาติดตามพี่บ่าวอยู่นะครับผม
อื
ครับขอบคุณมาก
มเอา
กว่าจะได้ชุดนี้มา
ครับผม
ต้องเถียงกันก่อน
ครับ ใช่ครับผม
จนเข้าศูนย์บ่บอก FC
เขาศูนย์ เขาศูนย์มัน
จน
จักเทื่อ
จะไม่มาศูนย์เหรอ
ค่ะ
เออ
งวดนี้
จนหมู่ศูนย์ให้เนาะค่ะบ่เอาลงจักเทื่อ
นี่นะครับเขาให้มาตามนี้นะครับผม
ครับผม
ค่ะเพราะว่าพี่บ่าวหยุดมาแล้ว 4-5
ก็เป็นแนวทางเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับผม
เดือน
เป็นแนวทางของ
ค่ะ
คุณพี่บ่าว
พี่บ่าวนะคะ
นี่ก็เป็นแนวทางของ
นะครับพี่บ่าวเมืองคอนเรานะครับ
เลขลับรังสิตนะคะ ตัวสิได้มาตัวนี้ยากเย็นแสนเข็ญพี่น้องเอ้ยเถียงกันเมื่อคืนนี้ว่ามันเฮียนสิเพิ่ง
ครับผม
คือเขาบอกให้ออกช่องให้หน่อยเนาะ
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
พี่บ่าวโชว์อีกรอบเลยค่ะ
แล้วพี่บ่าวไม่ได้ออกสักทีจนเจ้าของสูตรศูนย์แล้วว่าซั่น
พี่บ่าวโชว์อีกรอบนึง
อ๋อนี่คือแนวทางพี่
ใช่ครับผม
เอามักบ่
บ่าวนะคะเป็นเลข
ศูนย์หลายบ่
เนาะ
ลับ
ลงให้
มีตัวมากกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
จากรังสิตนะคะ อืม
เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางในการซื้อสลากกินแบ่ง
ส่วนมากของเขาจะเข้า 3 ตัว
ส่วนมากจะเข้าสามตัว
รัฐบาล ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ
3ตัวโต๊ะต่อ 3 ตัวตรงก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ใส่
อย่าง
เป็นแนวทางของลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
ค่ะ
รัฐบาลไทยค่ะ
อ๋อ
ตลอดครับผม
แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ
อ๋อ
ให้ใช้วิจารณ
แนวทางของเลขลับรังสิตของพี่บ่าวเด้อพี่น้องค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเนาะค่ะว่าจะได้มาเมื่อคืนนี้โทรเถียงกันอยู่เพราะว่าเพิ่นส่งให้มาเรื่อยๆ พี่บ่าวเมืองใต้บ่ได้เอาลงให้ค่ะมื้อนี้ก็เลยได้เอาลงให้ถือโอกาสเอาลงให้เนาะค่ะกับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องค่ะทางช่องก็ ถิ่มไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้อง FC ทางบ้านก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางนี้ไอ้บ่าวเพิ่นได้มาสู่งวดเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาลงช่องให้ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้
นะ
เจ้ดำกับพี่บ่าวก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ใครไปซื้อ